สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบทที่ 2 แรงในธรรมชาตินะครับ ซึ่งแรงธรรมชาติที่เราจะเรียนในเนื้อหาของบทนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเรียนของแรงโน้มถ่วงนะครับ แล้วก็ไปที่แรงแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แล้วก็แรงอ่อนและแรงเข้มนะครับ นี่คือ 4 แรงพื้นฐานในธรรมชาติที่เราจะต้องเรียนในบทที่ 2 นี้นะครับก่อนจะเริ่มเรียนเนื้อหานะครับ มีคำถามท้าให้นักเรียนคิดนะครับ เขาบอกว่าถ้าเรานำนะครับน้ำใส่แก้วพลาสติกนะครับ แล้ววางบนนะครับแผ่นไม้ที่ผูกเชือกนะครับ ดังรูปกอไก่เนี่ยนะครับ แผ่นไม้ผูกเชือกไว้แล้วก็น้ำใส่แก้วไว้นะครับ แล้วเราทำไมครับแกว่งให้ไอ้แป้นไม้เนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลม แต่การแกว่งต้องแกว่งด้วยนะครับ ความเร็วในอัตราที่ทำไมครับ มากพอด้วยนะครับเนาะให้หมุนมากพอนะครับเขาถามว่าเหตุใดนะครับ น้ำจึงไม่หกลงมานะครับ และการหมุนหรือการแกว่งให้เป็นวงกลมเนี่ยนะครับ ที่แก้วไม่ตกหรือน้ำไม่หกเนี่ยสามารถนำไปอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเทียมที่โคจรรอบโลกได้หรือไม่อย่างไรนะครับ นะครับ การที่ทำไมครับวัตถุต่างๆมีมวลใช่ไหมครับต้องเรียนรู้แล้ววัตถุต่างๆมีมวลแล้วก็มีอะไรนะครับสนามโน้มถ่วงที่อยู่ทำไมครับโดยรอบเช่นอะไรครับเช่นโลกของเราใช่ไหมครับมีมวลนะครับแล้วก็มีสนามโน้มถ่วงเรารู้แล้วว่าโยนอะไรขึ้นไปบนอากาศวัตถุก็จะตกลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งนะครับทิศทางของแรงโน้มถ่วงเนี่ยจะพุ่งเข้าหาสู่อะไรครับจุดศูนย์กลางของโลกนะครับเนาะศูนย์กลางของโลกเห็นไหมครับมันจะพุ่งเข้าหาโลกตลอดนะครับถ้ามีวัตถุอื่นเข้ามานะครับในสนามโน้มถ่วงเนี้ยนะครับทางของโลกนะครับ ก็จะทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุนะครับในทิศทางเข้าหาจุดศูนย์กลางของมวลของวัตถุที่เป็น แหล่งนะครับของสนามโน้มถ่วงนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้ามีวัตถุสีน้ำเงินเข้ามาใช่ไหมครับเริ่มจากจุดศูนย์กลางมันก็จะมีทิศพุ่งเข้าหาอะไรครับสนามโน้มถ่วงของโลกในทิศทางนะครับเข้าสู่ศูนย์กลางมวลของวัตถุนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเรามองเมื่อกี้เรามองเป็นภาพเป็นวงกลมใช่ไหมครับมีทิศทางเข้าสู่สนามนะครับเข้าสู่โทษทีนะเข้าสู่อะไรครับโลกนะครับ แต่ถ้าเราตัดในพื้นที่เล็กๆนะครับที่ใกล้ผิวโลกมากๆเนี่ยนะครับเราจะมองเห็นสนามโน้มถ่วงที่มีลักษณะอะไรครับขนานกันนะครับเนาะสนามเนี่ยตัดเป็นช่องเล็กๆแบบแค่สี่อะไรครับสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับดูแค่3เส้นนะครับเนาะ เขาก็ทำไมครับสังเกตว่ามันทำไมครับขนานกันนะครับจนกระทั่งนะครับประมาณได้ว่าสนามโน้มถ่วงมีค่าทำไมครับสม่ำเสมอแล้วก็มีทิศทางทำไมครับขนานกันและพุ่งอะไรครับต่างพุ่งเข้าสู่ พื้นโลกกันเองอย่างเช่น ภาพที่คนยืนเห็นไหมครับมันก็จะพุ่งลงด้านล่างทุกเส้นจะทำไมครับขนานมาเลยนะครับไม่ว่าอะไรตกลงมาสุดท้ายมันก็ทำไมครับก็จะตกลงสู่พื้นโลกด้วยทางทำไมครับขนานกันเองถ้าเราพิจารณาในพื้นที่ทำไมครับเล็กๆที่ใกล้ใกล้ที่โลกนั่นเองนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าโลกทำไมครับดึงดูดวัตถุนะต่างๆบนโลกนะครับรวมถึงตัวเราด้วยนะครับตัวเราก็โดนแรงโน้มถ่วงของโลกทำไมครับดึงดูดไว้อยู่นะครับแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อนะครับวัตถุเนี่ยจะทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าครูเอามวลก้อนสีฟ้าเนี่ยมาชั่งในเครื่องชั่งสปริงมันก็ยืดในระยะหนึ่งซึ่งในระยะนี้ยืดแล้วลองอ่านค่าได้4นิวตันแต่ถ้าครูทำไมครับเอาวัตถุอีกก้อนหนึ่งสีแดงมาทำไมครับมาชั่งเครื่องชั่งสปริงมันก็จะดูแล้วจะยืดมากกว่าเพราะทำไมครับมีทำไมครับด้วยแรงดึงดูดที่มันมวลทำไมครับมากกว่านั่นเองก็จะทำให้วัตถุนี้ วัดได้10นิวตันนะครับ เขาบอกว่าถ้านำวัตถุหนึ่งไปชั่งบนดาวดวงอื่นล่ะตอนนี้ชั่งบนโลกอยู่นะครับถ้าเราเอาดาวเนี้ยเอาวัตถุสองก้อนเนี่ยไปชั่งบนดาวดวงอื่นบ้างนะครับนักเรียนคิดว่าน้ำหนักของวัตถุหรือขนาดนะครับน้ำหนักนะครับของวัตถุหรือขนาดของแรงโน้มถ่วงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับขนาดของแรงโน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนักเรียนทราบหรือยังครับว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างขนาดของแรงโน้มถ่วงเอ๊ะทำไมก้อนนี้มันทำไมครับมันเล็กชั่งได้4นิวตันก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นชั่งเราได้เพิ่มขึ้นเป็น10นิวตันนะครับลองมาดูกันนะครับ จากกราฟความสัมพันธ์นะครับระหว่างนะครับน้ำหนักของคนที่มีมวลเท่าไหร่ครับ50กิโลกรัมนะครับเขาให้น้ำหนักคนเนี่ยมีเท่ากับ50กิโลกรัม นะครับกับระยะห่างจากคนถึงจุดศูนย์กลางของโลกนะครับวัดจากจุดนี้นะครับสีจุดแดงๆที่ครูทำไมครับวงไว้นะครับ มาดูนะครับเขาถามว่าอะไร เขาถามว่านักเรียนคิดว่าน้ำหนักของคน น้ำหนักของคนหรือแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อคนเนี่ยนะครับสัมพันธ์กับระยะห่าง ระหว่างคนกับโลกอย่างไรนะครับนักเรียนคิดว่ามีความสัมพันธ์ไหมครับจากการสังเกตนักเรียนดูครับเริ่มที่จุดศูนย์กลางของโลกถ้าคนอยู่ที่จุด A โทษทีนะครับถ้าคนอยู่ที่จุด A อยู่ประมาณนี้นะครับจุด A เริ่มที่จุด A เพราะว่าเริ่มที่ผิวโลกใช่ไหมครับอยู่ที่จุด A มันก็จะอยู่สูงอะไรอยู่ห่างจากอะไรครับจุดศูนย์กลางของโลกเนี่ยประมาณเกือบอะไรครับ ครูตีไว้ได้กลมๆแล้วกัน 6,000 กิโลเมตร ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะครับ6,000 นะห่างจากจุดศูนย์กลางของจุดนี้นะครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักของคนมีค่าเท่ากับ 500 นิวตัน นะครับแต่ถ้าลงมาเรื่อยๆนะครับที่จุดอันนี้บ้างจุดที่2นี่จุดที่1นะครับนี่จุดที่2ก็ประมาณ 6,600 แล้วกันนะครับกิโลเมตรระยะห่างจากจุดสีแดงเนี่ยนะครับออกจากอะไรครับออกจากจุดสีแดงไปเนี่ย 6,000 ก็ทุกทีนะครับเป็น 7,000 ประมาณ 7,000 กว่านะครับ 7,000 กิโลเมตรนะครับน้ำหนักของคนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ 350 ขึ้นเห็นไหมครับน้ำหนักคนมันเริ่มทำไมครับน้อยกว่าจุดแรกแต่ระยะทางมันทำไมครับ มันทำไม มันมากกว่าใช่ไหมครับแต่น้ำหนักคนน้อยลงมาดูที่จุดนี้บ้างนะครับจุดที่3เราจุดที่4จุด5จุดที่6เรามาดูที่จุดที่6เลยครับ จุดที่6อยู่ประมาณนี้ครับ ก็เป็น 10,000 กว่า 11,000 นะครับกิโลเมตรนะครับประมาณ 11,000 กิโลเมตรน้ำหนักของคนอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่ประมาณ150นิวตันนั่นเองเห็นไหมครับนักเรียนว่า ยิ่งมันทำไมครับน้อย ห่างจากโลกมากขึ้นน้ำหนักคนก็ยิ่งทำไมครับน้อยลงจนมาที่จุด H คือที่จุดนี้เลยนะครับ ก็อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางโลกประมาณ 13,000 กว่ากิโลเมตรใช่ไหมครับน้ำหนักของมันก็อยู่ประมาณ 120อะไรครับนิวตันนะครับประมาณเฉยๆนะครับ120นิวตันนักเรียนจะสังเกตเลยจากจุดที่1เนี่ยทำไมครับระยะทางทำไมครับจากจุดศูนย์กลางโลกน้อยที่สุดคือ600 6,000แต่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ500นิวตันเปรียบเทียบกับจุด H ที่ระยะทางไกลสุดใช่ไหมครับคือ 13,000 กว่าแต่น้ำหนักคนเหลือประมาณ100 กว่านักเรียนคิดว่า น้ำหนักของคนนะครับน้ำหนักของคนหรือแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อคนเนี่ยนะครับสัมพันธ์กับระยะห่างระหว่างคนกับโลกไหมครับถ้าอย่างนี้ ถ้านักเรียนดูจากค่ามันก็จะไหมครับมีความสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อระยะทางไกลขึ้นนะครับน้ำหนักของคนครับก็จะทำไมครับน้อยลงนั่นเองนะครับต่อมานะครับเขาเปรียบเทียบให้ทำไมครับคนที่มีมวลระดับ50นิวตันเหมือนเดิมคนเดิมเลย อยู่ที่ตำแหน่งห่างจากจุดศูนย์กลางของดาวเคราะห์ 10,000 กิโลคราวนี้เมื่อกี้มันทำไมครับอยู่ห่าง ในตำแหน่งต่างๆกันจากจุดศูนย์กลางคราวนี้ให้มันอยู่จากห่างจากจุดศูนย์กลางเนี่ยเท่ากันเลยนะครับคือ 10,000 กิโลเมตรนะครับก็คือจุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับวัดนะครับ 10,000 เมื่อกี้คนใช่ไหมครับคนเนี่ยครับอยู่ห่างกันเลยนะครับเป็นอะไรครับ 10,000 กิโลเมตรนะครับ10,000 กิโลเมตรห่างกัน 10,000 กิโลเมตร แต่ทำไมครับไปอยู่กันคนละดาวเคราะห์ ครูวาดใหม่นะครับไปอยู่คนละดาวเคราะห์ อันนี้เป็น ดาวพุธนะครับเนาะดาวพุธดาวศุกร์โลกและอังคารซึ่ง นะครับนักเรียนจะเห็นว่าดาวพุธเนี่ยมีมวล 0.03 นะครับคูณด้วย 10 ยกกำลัง 24 ด้วยนะครับกิโลเมตรทุกค่าเลยนะ ส่วนดาวศุกร์จะมี 4.87 โลกจะมี 5.97 ดาวอังคารจะมี 0.642 นะครับแต่ทำไมครับเราก็อยู่ดาวพุธไปอยู่บนดาวพุธห่างจากดาวพุธเท่าไหร่ครับ 10,000 กิโลเมตรเหมือนเดิมพอดาวศุกร์เราก็ไปอยู่ห่างจากดาวศุกร์นะครับ 10,000 กิโลเมตรพอโลกเราก็ไปอยู่ห่างจากโลก 10,000 กิโลเมตรพอดาวอังคารเราก็ไปอยู่ห่างจากดาวอังคารเท่าไหร่ 10,000 กิโลเมตรเหมือนกันแต่มวลของแต่อันทำไมครับไม่เท่ากันเลยนะครับพอเราไปวัดน้ำหนักคนครับปรากฏว่าที่ดาวพุธนะครับได้น้ำหนักคนเท่ากับ 11.0 ดาวศุกร์เท่ากับ 12.5 โลกเท่ากับ 199.0 อังคารเท่ากับ 21.4 นักเรียนจะพบว่าที่ โลกเนี่ยน้ำหนักทำไมครับเยอะสุดเลย ต่อมาเป็นที่อะไรครับดาวอะไร ดาวอะไรครับ ดาวศุกร์นะครับต่อมาเป็นที่อะไรครับ ดาวอังคารใช่ไหมครับ3สุดท้ายเป็นดาวพุธ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ ความเชื่อมโยงมันนะครับสังเกตเห็นว่าอะไร มาดูที่1ครับ มวลเท่าไหร่ครับ 5.9 ที่2 4.8 โทษทีครับ โทษทีนะครับ มาดูลำดับของมวลครับโลกมีมวลมากสุดครับแล้วก็ต่อด้วยนะครับดาว ศุกร์แล้วก็มานะครับที่อังคาร แล้วก็ที่อะไรครับพุธ4นักเรียนเห็นว่าถ้าเรียงลำดับมวลเหมือนกันครับโลกก็จะมีน้ำหนักที่นะครับของดาวเคราะห์ที่มีมวลมากที่สุดแต่พอชั่งน้ำหนักที่ อะไรครับโลกนักเรียนก็จะเห็นว่าน้ำหนักที่โลกทำไมครับ ถ้าห่างจากโลก 10,000 กิโลเมตรเนี่ยก็ชั่งน้ำหนักคนได้199อันดับ2ก็ทำไมครับมวลของดาวเคราะห์ขยับขึ้นมาหน่อยเป็น 4.87 นะครับถ้าทำไมครับ ห่างจากวัดจากดาวห่างจากดาวศุกร์นะครับ 10,000 กิโลเมตรเท่ากันนักเรียนก็จะวัดคนคนนี้ได้เท่าไหร่ครับ 162.5 และต่อมาเป็นดาวอังคารนะครับมีมวล มากอันดับ3ก็ต้อง 0.642 นะครับ ถ้าไปอยู่ห่างจากดาวอังคาร 10,000 กิโลเมตรเท่ากันนะครับ น้ำหนักที่วัดได้ก็เป็น 21.4 นั่นเองนะครับสุดท้ายเป็นมวลที่น้อยที่สุดคือดาวศุกร์โทษทีครับดาวพุธก็เป็น 0.03 นะครับถ้านักเรียนไปอยู่ห่างจากดาว พุธนะครับเท่ากับ 10,000 กิโลเมตรเท่ากับดวงอื่นนักเรียนก็ชั่งน้ำหนักคนได้ 11.0 นิวตันนั่นเองนะนี่คือค่าที่ได้นะครับเขาถามนักเรียนว่าทำไมครับ จากตารางเมื่อกี้นะครับนักเรียนคิดว่าทำไมครับ มวลของดาวเคราะห์มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับระหว่างนะครับน้ำหนักของคนเนี่ยนะครับเพราะว่าคนน้ำหนักเท่ากันนะฮะ50 กิโลกรัมถามว่ามวลของดาวเคราะห์มีความสัมพันธ์ กันอย่างไรมีความสัมพันธ์ไหมครับจากการวิเคราะห์เมื่อกี้มีถ้าทำไมครับมวลมากขึ้นถ้ามวลนะครับมันมาก น้ำหนักคนที่ชั่งได้ก็ทำไมครับมากซึ่งเราเปรียบเทียบนะครับว่าระยะทางมันเท่าเดิมอยู่แล้วทุกดวงเนี่ยเราต้องมายืนห่างเท่าไหร่ครับ 10,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีมวลเท่ากับ50 กิโลกรัมเหมือนทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้ามวลดาวเคราะห์มากขึ้นน้ำหนักของคนก็จะหมายความมากขึ้นด้วยแต่ถ้านะครับมวลน้อย นะครับมวลน้อย น้ำหนักทำไมครับมันก็ชั่งได้น้อยด้วยซึ่งเราเรียนลำดับมาแล้วว่า น้ำหนักคนที่ชั่งได้ทำไมครับที่ระยะเท่ากันนะโลกมาที่1ใช่ไหมครับดาวศุกร์ที่2อังคารที่3แล้วก็พุธ4นะครับ เพราะนั้นสรุปได้นะครับน้ำหนักเราสรุปได้2กราฟใช่ไหมครับเพราะว่าเราเปรียบเทียบระยะห่างกับมวลของดาวเคราะห์ตอนแรกเราถามว่าอะไรครับระยะห่างที่ห่างกันแตกต่างกันออกไปในดาวเคราะห์ดวงเดียวกันอันที่2เราให้ดูกราฟตารางความสัมพันธ์ว่าทำไมครับที่ดาวเคราะห์ทำไมครับ ระยะห่างเท่ากันแต่มวลของดาวเคราะห์ทำไมครับแตกต่างกันออกไปนะครับเราก็มาสรุปได้ว่าน้ำหนักของคนคนหนึ่งหรือขนาดของแรงโน้มถ่วงนะครับจะมากหรือน้อย1ขึ้นอยู่กับอะไรครับระยะนั่นเองระยะจากไหนครับระยะจากคนกับจุดศูนย์กลางของโลกยิ่งระยะห่างมากขึ้นขนาดของแรงโน้มถ่วงก็ยิ่งทำไมครับน้อยลง เป็นดังกราฟนะครับดังกราฟที่เราไล่มาพอแล้วเรามาพอดได้นะครับแต่ดูกราฟสีชมพูนะครับต่อมานะครับที่2ที่เราวิเคราะห์ไปเสร็จเมื่อกี้เองนะครับขนาดของแรงโน้มถ่วงนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรด้วยครับมวลของดาวต่างๆนะครับยิ่งมวลของดาวมากนะครับขนาดของแรงโน้มถ่วงก็ยิ่งทำไมครับมากขึ้นไปด้วยนั่นเองเช่นที่เราโลกแล้วก็อะไรครับที่เราไล่มานะครับ ในกรณีนะครับการเคลื่อนที่ของดาวเทียมนะครับเนาะหรือดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกนะครับเพราะเรามีดาวดวงจันทร์เป็นดาวบริวารแล้วก็มีดาวเทียมสื่อสารต่างๆที่เราส่งไปในอวกาศเพื่อใช้ในการสื่อสารนะครับเนาะหรือใช้ในการศึกษาอวกาศอะไรเงี้ยนะครับวัตถุเหล่านี้นะครับก็อยู่ในสนามโน้มถ่วงโลกเช่นเดียวกันนะครับก็จึงเกิดอะไรครับถ้าอยู่ในสนามโน้มถ่วงโลกก็จะเกิดแรงนะครับโน้มถ่วงโลกที่กระทำต่ออะไรครับวัตถุในทิศทางไหนครับพุ่งเข้าหาโลกไงครับที่ให้ดูภาพแรกใช่ไหมครับเพราะสนามโน้มถ่วงโลกพุ่งทุกทิศทุกทางเข้าสู่อะไรครับเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะครับเพราะนั้นนะครับแรงโน้มถ่วงก็จะทำหน้าที่ทำไมครับเป็นแรงสู่ศูนย์กลางทำให้วัตถุเหล่านี้เคลื่อนที่เป็นอะไรครับวงกลมได้นั่นเองนะครับโดยต้องทำแบบมีความเร็วที่เหมาะสมด้วยนะครับ ทางนี้ต้องขึ้นอยู่กับอะไรด้วยครับที่เราทดลองที่เราวิเคราะห์มาแล้วขึ้นอยู่กับระยะนะครับขึ้นอยู่กับระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะครับ โดยวัตถุที่อยู่ใกล้มากจะมีอัตราเร็วทำไมครับมากเช่นพวกดาวเทียมสื่อสารก็จะมีอัตราเร็วมากกว่าทำไมครับดวงจันทร์เนื่องจากอะไรครับดาวเทียมสื่อสารอยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงจันทร์นั่นเองนะครับก็ปรากฏการณ์นี้ก็ที่เราแขว่งน้ำตอนแรกที่เราพูดถึงว่าทำไมครับเราแก้วน้ำใส่แผ่นไม้แล้วแขว่งเป็นวงกลมด้วยอัตราเร็วที่มากพอทำไมน้ำถึงหกก็อธิบายเหตุการณ์ของการเคลื่อนที่ของดาวเทียมและดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกได้เช่นเดียวกันนะครับ มาพูดถึงการประยุกต์ใช้ประโยชน์จากเครื่องนะครับจากเรื่องของแรงโน้มถ่วงบ้างว่าเราเอาแรงโน้มถ่วงนะและสนามโน้มถ่วงไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเราได้อย่างไรบ้างนะครับมาด้านแรกที่เราพูดถึงครับคือด้านการก่อสร้างนะครับเช่นการตอกเสาเข็มผมคิดว่าตอนนี้นักเรียนคง เคยพบเจอนะครับเหตุการณ์นี้ตอกเสาเข็มก็คือเอาเสาปูนมาแล้วก็มีอะไรครับมีแท่งสีฟ้าเนี่ย ซึ่งมีน้ำหนักมากพอนะครับดึงขึ้นไป แล้วก็ทำไมครับปล่อยมันลงมาเพื่อกระแทกให้ทำไมครับเสามันจมไป ในพื้นดินนั่นเองนะครับเพราะนั้นการสร้างบ้านนักเรียนจะเจอที่ไหนครับการสร้างบ้านการสร้างอาคารใหญ่ๆเนี่ยจะเห็นนะครับเพื่ออะไรครับการตอกเสาเข็มเพื่อให้เสริมนะครับเพราะเสริม ให้มันทำไมครับแข็งแรงนั่นเองนะครับจึงต้องมีการตอกเสาเข็มลงไปในพื้นดินนะครับโดยการตอกเสาเข็มนักเรียนก็รู้แล้วว่าใช้หลักการของอะไรครับของความโน้มถ่วงนั่นเองโดยพิจารณาน้ำหนักของเสาเข็มนะครับแล้วเขาก็ทำไมครับใช้ตุ้มเนี่ยมันหนักๆมากๆก็ปล่อยลงมาเชื่อใช้ในการกระแทกไอ้เสาปูนให้ลงไปในพื้นดินนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องแรก อันที่2ด้านการก่อสร้างครับถ้าอยู่ในการก่อสร้างเราจะเห็นว่าเส้นดิ่งเนี่ยมาไว้ใช้ในด้านการก่อสร้างหรือใช้ในอันอื่นๆก็ได้นะครับลูกดิ่งที่ใช้สำหรับก่อสร้างนี่ก็พูดถึงเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับเนื่องจากทำไมครับ เรารู้แล้ววัตถุต้องตกลงสู่พื้นผิวโลกด้วยแนวอะไรครับแนวดิ่งเสมอนะครับก็จึงมีการนะครับใช้ตุ้มเหล็กปลายแหลมนะครับผูกติดกับเชือกเอ็นไว้นะครับนี่จะเห็นเชือกขาวๆเนี่ยนะครูลากให้ดูนะเนี่ยผูกไว้นะครับหรือเชือกเอ็นขาวๆ ในทางการก่อสร้างเขาเรียกว่าลูกดิ่งก่อสร้างนะครับซึ่งใช้สำหรับอะไรครับหาแนวฉากกับผิวโลกนะครับเพื่อทำไมครับกำหนดเส้นอ้างอิงในการก่อสร้างเช่นการหาแนวเทคอนกรีตหรือสำหรับช่างงานศิลปะอะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับในการหาลูกดิ่งอันนี้เป็นการหาลูกดิ่งเพื่อ ตั้งเสานะครับเนาะตั้งเสาปูนให้ตรงนะครับเนาะก็เลยดูว่าเอ้ยจากเนี่ยมันเท่ากันไหมที่โคนเท่ากันไหมที่ข้างบนเนี่ยเท่ากันไหมตรงกลางเท่ากันไหมเพื่อจะทำไมครับเช็คว่าเสาต้นนี้มันทำไมครับมันเอียงหรือมันตรงแล้วนะครับนะเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของด้านการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเนาะก็ไฟฟ้าได้มาจากพลังงานน้ำนักเรียนก็เคยน่าจะเคยไปเที่ยวเขื่อนต่างๆนะครับเนาะคือ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าโดยทำไมครับอาศัยหลักของการโน้มถ่วงได้นะครับได้ยังไงครับก็โดยการเปลี่ยนพลังงานนะครับที่เรารู้พลังงานศักย์ของน้ำที่เขื่อนทำไมครับเขื่อนมันอยู่สูงๆนักเรียนเห็นเลยว่าการไปเที่ยวสันเขื่อนนักเรียนต้องขับรถขึ้นไปนะครับในเขาสันเขื่อนที่ทำไมสูงนั่นเองนะครับซึ่งนะครับ เป็นพลังงานจนเมื่อทำไมครับพลังงานศักย์สะสมอยู่นะครับ เป็นพลังงานจนก็ต่อเมื่อน้ำมันไหล นะครับลงมาในพื้นที่ทำไมครับต่ำกว่านั่นเองนะครับในการปล่อยน้ำให้ไหลพื้นที่ต่ำกว่าทำให้ทำไมครับพอน้ำมันไหลจากสูงลงมาต่ำทำให้น้ำมันโดนกังหันกังหันก็ทำไมครับหมุน ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับใบพัดมันหมุนนั่นเองนะครับทำให้โรงงานไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อทำไมครับแจกจ่ายไปตามบ้านเรือนได้เช่นภาพที่เห็นนี้ก็เป็นเขื่อนของภูมิพลจังหวัดตากนั่นเองนะครับนะ ต่อมาเป็นโคมไฟโน้มถ่วงนะครับอันนี้โคมไฟโน้มถ่วงเป็นหลักการที่ใช้สำหรับพื้นที่ที่ทำไมครับไฟฟ้ามันเข้าไม่ถึงนะครับเนาะที่ทุรกันดารนะครับเนาะก็เป็นนวัตกรรมที่ มนุษย์เราสามารถคิดค้นมาเพื่อทำไมครับผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนที่ทำไมครับไม่มีกระแสไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าเข้าไม่ถึงโดยหลักการของมันก็ใช้อะไรครับหลักของความแรงโน้มถ่วงเหมือนกันนะครับเนาะก็โดยใช้นะครับจากการใช้ถุงกระสอบนะครับสีดำๆเนี่ยนะครับเนาะสีดำๆเนี่ยถุงกระสอบนะครับเนาะบรรจุด้วยหินนะครับถุงกระสอบค่อยๆทำไมครับเลื่อนลงสู่หลักการนะครับก็ค่อยเลื่อนลงสู่นะครับ พื้นนะครับ จะทำให้โคมไฟเกิดความสว่างนะครับ ก็เลื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงเรื่อยๆนะครับ ภายในโคมไฟก็ใช้อะไรครับความรู้เรื่องการเหนี่ยวนำนะครับเนาะแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งไอ้เรื่องการเหนี่ยวนำเป็นยังไงเดี๋ยวได้เรียนในหัวข้อของถัดไปนะครับ พอเกิดการเหนี่ยวนำนะครับ โคมไฟนี้ก็จะไหมครับก็จะเกิดการติดไฟเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งโคมไฟนี้ก็จะแฝงด้วยความสูงไว้ประมาณ 1.8 เมตรนะครับ สามารถส่องสว่างได้นานครั้งละ 25 ถึง 30 นาที ถ้ามันหมดละครูมันนักเรียนหมดก็ดึงนะดึงมันขึ้นไปนะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ แต่พอมันลงมาปุ๊บสุดแล้วนักเรียนก็ดึงมันขึ้นไป มันก็ใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ใหม่นั่นเองนะครับ มาด้านการพยาบาลบ้างนะครับเนาะด้านการรักษาโดยการนะครับดึงถ่วงน้ำหนักนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผู้ป่วยที่ทำไมครับนักเรียนจะเห็นว่าผู้ป่วยที่กระดูกหักเนี่ยจะมีเตียงที่เป็นรูปภาพด้านล่างนี่เลยส่วนมากนะครับ ที่เห็นกระดูกหัก ก็อาจจะใช้วิธีการนะครับ ดึงหรือถ่วงน้ำหนักกระดูกที่หักให้ประสานกันโดยไม่ต้องทำไมครับทำการผ่าตัดนั่นเองนะครับ ดังรูปที่เราเห็นด้านล่างนะครับนะเห็นการดึงนะครับ การดึงถ่วงน้ำหนักก็ทำให้นะครับ โดยใช้ลูกตุ้มนะครับนะใช้ลูกน้ำหนักนะโทษทีนะทุกน้ำหนักถ่วงไว้ที่ไหมครับให้เกิดแรงดึงอวัยวะนะครับ อันนี้แขนใช่ไหมครับ อันนี้ขาใช่ไหมขา อันนี้ก็ขานะครับเนาะให้เกิดแรงดึงอวัยวะที่กระดูกเพื่อทำไมครับ จำกัดการเคลื่อนไหวของอวัยวะ ไม่ให้ทำไมครับ มันกดทับเส้นประสาทหรืออวัยวะสำคัญอื่นๆนะครับ และทำไมครับ และเพื่อให้กระดูกที่หักเข้าสู่ที่เดิมได้นั่นเองนะครับ มาด้านการแพทย์อันหนึ่งทำไมครับ ช่วยนะครับ เอาน้ำออกจากปอดใน เพราะนั้นในการช่วยน้ำออกจากปอดก็เกิดจากการที่ทำไมครับเกิดการจมน้ำนะครับเนาะก็ทำให้น้ำในปอดมีนะครับน้ำก็คือทำไมครับการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยที่เกิดจากการจมน้ำเนี่ยก็ต้องทำไม ให้ผู้ป่วยนอนทำไมครับคว่ำลงกับพื้นเตียงหรือแผ่นกระดานก็ได้นะครับ ให้มีความชันนะครับ โดยให้ศีรษะทำไมครับอยู่ต่ำกว่าไหมครับนะ อยู่ต่ำกว่านะครับ ระดับเตียงและน้ำก็ทำไมก็จะไหลออกจากปอดออกสู่ปากหรือจมูกอะไรเงี้ยนะครับนะโดยหลักการนี้ก็อาศัยแรงโน้มถ่วงโลกเหมือนกันนะครับ นี่คือประโยชน์ของอะไรครับของอะไรครับแรงโน้มถ่วงนะครับหรือสนามโน้มถ่วงนั่นเองนะครับลองมาตรวจสอบความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับคำถามท้ายเรื่องคิดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อนะครับเนาะข้อแรกเขาก็ถามว่าแรงโน้มถ่วงที่โลกนะครับโทษทีนะครับแรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์กระทำกับดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไร นักเรียนก็ทำไมครับ ลองตอบคำถามดูนะครับ 2 ระหว่างดาวเทียมที่อยู่ใกล้กับดาวเทียมที่อยู่ไกลจากศูนย์กลางของโลก ดาวเทียมดวงใดได้รับแรงโน้มถ่วงจากโลกมากกว่ากัน โดยให้ดาวเทียมทั้งสองมีมวลเท่ากันนี่เรียนวิเคราะห์นะครับในตารางนักเรียนก็จะตอบได้นะครับ 3 วัตถุ A มวล 5 กิโลกรัมกับวัตถุ B มวล 10 กิโลกรัมถูกปล่อยจากที่สูงระดับเดียวกันโดยนะครับโดย ไม่ห่างจากพื้นโลกมากนักข้อใดกล่าวถูกต้องก็ให้นักเรียนเลือกช้อยอันนี้ก็ที่นักเรียนวิเคราะห์นะครับจากตารางมาแล้วนะครับ 4 แรงที่โลกกระทำกับตัวเราเรียกว่าแรงอะไรมีทิศทางอย่างไรและส่งผลให้ตัวเราเคลื่อนที่อย่างไรนะครับ 5 ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันมีแรงที่เรากระทำต่อโลกหรือไม่อย่างไรเหตุใดโลกจึงไม่เคลื่อนที่ ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไรก็ให้นักเรียนตอบคำถามทั้ง 6 ข้อลองคิดดูก่อนนะครับ ถ้านักเรียนคิดได้แล้วก็ลองมาทำพร้อมกันนะครับข้อแรกนะครับเขาถามว่าแรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์กระทำกับดวงจันทร์ทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไร นะครับแรงโน้มถ่วงที่ดวงอาทิตย์กระทำต่อดวงจันทร์ทำหน้าที่เป็นอะไรครับทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้นั่นเองนะครับข้อต่อมาครับข้อที่2นะครับระหว่างดาวเทียมที่อยู่ใกล้กับดาวเทียมที่อยู่ไกลนะครับใกล้กับไกลจากศูนย์กลางของโลกนะครับนี่เปรียบเทียบอะไรครับระยะนั่นเองนะครับดาวเทียมดวงใดได้รับแรงโน้มถ่วงมากกว่ากันโดยดาวเทียมทั้งสองมีมวลทำไมครับเท่ากันนั่นเองนะครับ ในคำตอบว่าไงครับดาวเทียมที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางของโลกจะได้รับแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อทำไมครับมากกว่าเพราะทำไมครับตำแหน่งที่อยู่ใกล้โลกนะครับนะอยู่ใกล้ศูนย์กลางของโลกเนี่ยมากกว่าจะมีขนาดของแรงโน้มถ่วงมากกว่านั่นเองส่งผลให้ขนาดของแรงโน้มถ่วงมีค่ามากนั่นเองก็ดังกราฟกรอบสีชมพูนี่นะครับ ข้อที่3ครับวัตถุ A นะครับมีมวล5กิโลกรัมวัตถุ B มีมวล10กิโลกรัมถูกปล่อยจากที่สูงระดับเดียวกันโดยไม่ห่างจากพื้นโลกมากนักนะครับข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง ข้อใดครับก็มีข้อ3กับข้อที่4นะครับ ข้อ3กับข้อ4นะครับก็คือวัตถุทั้ง2ชิ้นตกลงมาด้วยความเร่ง คงตัวแล้วก็วัตถุทั้ง2ชิ้นตกลงมาด้วยความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองก็ หลักการของการเคลื่อนที่นะครับเนาะหลักการของการเคลื่อนที่ที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวัตถุทั้งสองได้รับแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อโลกทำไมครับไม่เท่ากันนะครับแต่ได้รับสนามโน้มถ่วงเท่ากันนั่นเองนะครับและก็มีความเร่งเท่ากันในกรณีวัตถุทั้งสองอยู่ห่างจากโลกทำไมครับไม่มากนะครับความเร่งนะครับสนามโน้มถ่วงก็จะมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับก็ทำให้วัตถุ นะครับตกลงมาด้วยความเร็วที่ทำไมครับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่4ครับแรงที่โลกกระทำกับตัวเราเรียกว่าแรงอะไรนะครับเรียกว่าแรงอะไรนะครับมีทิศทางอย่างไรและส่งผลต่อตัวเรา และส่งผลให้ตัวเราเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับตอบว่านะครับ แรงดังกล่าวเรียกว่าอะไรแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดนั่นเองทิศทางล่ะพุ่งเข้าหาศูนย์กลางของโลกแล้วส่งผลยังไงส่งผลทำให้เราเคลื่อนที่นะครับเข้าหาศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะครับนี่คือข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ครับในขณะเดียวกันมีแรงที่เรากระทำกับโลกหรือไม่ อย่างไรเหตุใดโลกจึงไม่เคลื่อนที่มีไม่มีครับแรงที่ เรากระทำต่อโลกมีนะครับในขณะเดียวกันนะครับจะมีแรงดึงดูดที่กระทำนะครับกับโลกด้วยขนาดที่ทำไมครับเท่ากันกับแรงที่โลกกระทำกับเราแต่ทิศทางทำไมครับตรงกันข้ามก็กฎข้อหลักของนิวตันครับกฎข้อที่3ของนิวตันนะครับแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานี่เอง และเหตุใดล่ะโลกจึงไม่ เคลื่อนที่เหตุใดโลกจึงไม่เคลื่อนที่ สาเหตุที่เราไม่สามารถสังเกตเห็นว่าโลกทำไมครับเคลื่อนที่ได้ก็เนื่องจากครับโลกมีมวลทำไมครับมากเมื่อเทียบกับคนซึ่งมีมวลทำไมครับน้อยมากนะครับเนาะความเร่งที่เกิดขึ้นนะครับจึงมีค่าทำไมครับน้อยมากนะครับเนาะน้อยมากนะครับเข้าสู่ศูนย์ เข้าสู่อะไรครับเข้าใกล้ศูนย์นั่นเองนะครับเพราะความเร่งที่มันเกิดขึ้นน้อยมากเราจึงไม่ทำไมครับไม่สัมผัสว่าโลกเนี่ยทำไมครับกำลังหมุนอยู่หรือกำลังเคลื่อนที่อยู่นั่นเอง ข้อสุดท้ายครับเนาะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้อย่างไรรู้แล้วนี่ครับ ได้ไงครับแรงโน้มถ่วงที่นะครับดวงอาทิตย์กระทำนะครับ กับอะไรครับโลกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแรงอะไรครับสู่ศูนย์กลางที่ทำให้โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้เช่นเดียวกับที่เราอธิบายไปคือดวงจันทร์หรืออะไรครับ หรือดาวเทียมต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อของอะไรครับแรงโน้มถ่วงนั่นเองครับในหน่วยการรู้ที่1นะครับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ